กรม3กรม4
เมื่อองค์ผู้บังคับกองผสม
ขวา
จัดแถวเตรียมสวนสนามเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการปรับรูปขบวนของแถวสวนสนาม
กรม3
เข้าสู่
กรม 4
แนวปรับรูปขบวน โดยกรมสวนสนามที่ 3 และกรมสวนสนามที่ 4
ตามมาด้วยกองพันสวนสนามที่ 3 ค่ะ มีนาวาโทอมฤตศิระเดชผู้บังคับกองพันที่ 2 กรมนักเรียนในเรือรักษาพระองค์โรงเรียนในเรือเป็นผู้บังคับกองพันแต่งกายเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์ ใช้หมวกยอดสีขาวมีพู่สีดำ มีตราอักษรพระปรมาภิไธยวปร มีเลขประจำราชการเหนือวปร ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎประดับด้านหน้าหมวก ยอดหมวก และสายรัดคาง โซ่ถักทำด้วยโลหะสีทอง เสื้อเต็มยศรักษาพระองค์ เป็นเสื้อชั้นนอกคอปิดสีน้ำเงินดำ กางเกงขายาวสีน้ำเงินดำ แถบไหมทอง คันชีพและเข็มขัด รองเท้าหุ้มข้อหนังสีดำ คาดกระบี่ สายกระบี่แถบไหมทอง ถุงมือสีขาว
ซึ่งในขณะนี้นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีองค์ผู้บังคับกองผสมได้เสด็จขึ้นบนพระพาเพื่อประทับบนพระที่นั่งชุมสายเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เราในเรือเรานี้ขอภักดีต่อธงสามสมอจงล้ำลือชา นี่คือมวลเราของนักรบงามสง่าผู้ร่วมรักษา นาวีให้อยู่ยืน เดินเราเดินสง่าอย่างชาติชายเต็มเชิงหรือขามพ้องภัยผ่านอื่นเธอชีพเจิมผืน